ขณะนี้พวกเรากำลังเดินทางไป
อัยเว
อัยเยอร์เวงนะครับ คืนนี้น่าจะนอนที่นั่น
Nanti aku tetap. Oke. Maka pun pergi saya lalu. อัยเวง
นี่พวกเรากำลังกางเต็นท์อยู่นะครับ
Aku tulis di sini.
นี่เป็นอามีรของทริปนี้นะครับ อามีร
Ketika boh.
บนเขาอัยเยอร์เวง
ครับก็
อันนี้อดัมมนุษย์คนแรกนะครับ อ
โลกแตก
ดัมมนุษย์คนแรก คืนนี้ จันทร์เต็มดวง ขณะนี้เวลา 5:30 น.นะครับ แล้วก็จะเดินไปยัง จุดชมวิว ทะเลหมอก <laughs> จะต้องเดินไปอีกประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ใช่ไหมพี่ สุดท้ายแล้วเจอทะเลเมฆนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้พวกเราไม่สามารถที่จะดูทะเลหมอกนานาได้ แต่สิ่งที่เราได้คือมิตรภาพระหว่างกัน
มันไม่ได้ขายอะไรที่มาเที่ยว
การเดินทางของพวกเราในทริปนี้นะครับ ก็ จบลงไปด้วยดี ส่วนทะเลหมอกที่มีหมอกหนาๆนั้นไว้เจอโอกาสหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์